นักเรียนรู้ไหมคะ วัสดุมีกี่ประเภท
ประเภทของวัสดุจะประกอบไปด้วย 2 ประเภท วัสดุจากธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์ วัสดุธรรมชาติ
วัสดุธรรมชาติ เป็นวัสดุที่ได้จากธรรมชาติ และนำไปใช้ได้โดยตรง เช่น ขนแกะ หนังวัว ไม้ไผ่ เม็ดทราย ก้อนหิน ดินเหนียว ใบตอง ก้านมะพร้าว
วัสดุสังเคราะห์
เป็นวัสดุที่สังเคราะห์ขึ้น โดยนำวัสดุที่ได้จากธรรมชาติมาดัดแปลง เช่น กระดาษลูกฟู ผ้าห่ม แก้วน้ำ ถุงพลาสติก แผ่นกระเบื้อง หนังเทียม กล่องโฟม เชือกด้าย นักเรียนรู้ไหมคะ วัสดุแต่ละชนิดทำมาจากอะไร ทำมาจากเหล็ก เป็นวัสดุธรรมชาติที่พบได้ในก้อนหินที่เรียกว่าสินแร่ เมื่อนำสินแร่มาเผาภายในเตาที่ร้อนจัด จะได้เหล็กที่หลอมเหลวออกมา ทำมาจากไม้ เป็นวัสดุธรรมชาติที่ได้มาจากต้นไม้ เมื่อดัดแปลงและนำมาเลื่อยจะได้ไม้เป็นท่อนๆ เรียกว่าซุง จากนั้นเอาเปลือกไม้ออกและนำไปทำเป็นแผ่นไม้ ทำมาจากแก้ว เป็นวัสดุสังเคราะห์ทำจากซิลิคอนไดออกไซด์ ทำมาจากพลาสติก เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มนุษย์ผลิตขึ้น ซึ่งมาจากโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ทำมาจากผ้า เป็นวัสดุที่ได้จากเส้นใยที่นำมาทอเป็นผืน เส้นใยที่นำมาทอเป็นผ้ามีสองประเภทคือ เส้นใยธรรมชาติที่ได้จากพืชและสัตว์ และเส้นใยสังเคราะห์ที่ผลิตจากสารเคมี ทำมาจากกระดาษ เป็นวัสดุสังเคราะห์ วัสดุที่ใช้ทำกระดาษมีหลายอย่าง เช่น ไม้ไผ่ เปลือกไม้ ฟางข้าว หญ้า และไม้เนื้ออ่อนบางชนิด รวมทั้งการนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาย่อยใช้ใหม่
ทำมาจากยาง ยางมีสองประเภทคือ ยางธรรมชาติ หรือยางพาราที่ได้มาจากต้นยาง และยางที่มนุษย์สร้างขึ้น เรียกว่ายางสังเคราะห์